สวัสดีครับ พบกับ Hobby Nerd อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอ่า Happy Meal นะฮะที่แบบ อ่า แบบถูกลืมนะครับ แล้วก็วางขายนี่ราคาก็แบบราคาแบบมือสองอะไรพวกนี้มันจะราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถือว่าแบบ อ่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าย่ำแย่เลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือในลายของ Into Spider-Man Into Spider-Verse นะครับผมซึ่งตัวของเล่นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับอ่าไอ้ body เปล่าๆอย่างเงี้ยนะฮะพร้อมกับสติ๊กเกอร์ที่อยู่ในซองอย่างนี้นะฮะก็คือมันจะต้องแปะลงนะ ซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่ายังไงล่ะ มันเป็นเขาเรียกอ่า ลายหนึ่งที่ผมว่ามันได้ลิขสิทธิ์มาแล้วทำของเล่นมาเสียของมากๆเลยนะฮะ แต่ว่า ในข้อดีไอ้ข้อแย่ก็มีข้อดีนะ เพราะว่า ในตัวไอ้ figure แบบ ไม่มี detail อะไรพวกเนี้ยนะฮะ ก็คือมันมีลูกเล่นที่น่าสนใจเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าอ่าพอมันมาเป็นพวกงานกระสอบพวกงานที่แบบมือสองอะไรพวกเนี้ยนะฮะ มันก็จะมาในสภาพเด็กเล่นนะฮะ คือแบบติดสติ๊กเกอร์เละเทะเลยนะ อย่างอย่างไอตัวเกวนนี่ผมอ่ารื้อลองลองรื้อสติ๊กเกอร์มาแปะใหม่นะฮะ แล้วก็ใช้กาวลาเทคติดกับกลับเข้าไปนะฮะ มันก็จะ อ่าประมาณนี้นะ ก็เข้าที่เข้าทางในระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะ อันนี้จะเป็นแบบของอเมริกานะ ของของของไทยนี่บางสีก็ไม่มีนะ อย่างสีขาวเนี่ย ของเกวนเนี่ยก็คือจะไม่มีเลยนะครับผม แล้วก็ ตัว body ขาวเนี่ยมันจะมีลูกเล่นเหมือนกันอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือมันจะมีสวิตช์เปิดใช่ไหมพอเรากดสวิตช์ตรงเนี้ยนะฮะ หัวก็จะสว่างและมีสีแดงนะนะผมปิดไฟหน้าแป๊บนึงปึ๊บนะฮะ เนี่ยนะฮะพอกดปึ๊บเนี่ยนะฮะ ก็จะมีความสว่างเกิดขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นของเพนนีนะ นะครับผม กดสวิตช์ก็จะ จะกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะ มันก็จะสว่างวาบอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ อย่างตัวนี้นะฮะ ก็จะมีสว่างแล้วก็จะมีโลโก้ SpiderMan นะครับผม อันนี้เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าลูกเล่นนี้จะไม่มีในในไทยนะ แต่ตัวนี้มีก็คือ จะเป็นแบบว่าดึงสติกเกอร์ออกนะจากจากจากตรงนี้นะดึง ดึงสติกเกอร์ก็ โดนดึงออกหมดแล้วนะฮะ ก็ไม่เหลือแล้วนะฮะก็เหลือแต่ body เปล่าๆจริงๆมันติดเป็นสติกเกอร์ Miles Morales นะฮะผมลอกออกเพราะเขา เด็กที่เล่นก่อนหน้าเนี่ยติดได้ เละเทะมาก ผมก็เลยเอาน้ำยาล้างจานล้างนะที่ผมล้างออกเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวนี้นะสามสี่ตัวนี้ แล้วก็เออตัวนี้จริงๆมันก็เป็นพอลเลอร์แหละนะฮะแล้วตัวนี้มากับลูกเล่นมีแม่เหล็กที่หัวกระตูดนะเวลา วางตู้เย็นก็จะติดหนึบเลยทีเดียวนะครับผม หลักๆก็มีอย่างนี้นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งที่เห็นเห็นเนี่ยโอ้โหเยอะจังเลยเออแล้วก็ตัวนี้มีในไทยนะสองตัวนี้มีในไทย ตัวนี้ก็จะเป็นว่ามีฐานแล้วก็จะเป็นแบบว่าที่เจาะรูกระดาษนะฮะแต่ว่าตัวฐานน่าจะหายไปแล้วไอ้แบบ ถ้าเป็นงานพวกงานพวกงานกระสอบอะไรพวกเนี้ยคือคือถ้ามาแล้วเนี่ยคือพวกชิ้นส่วนแยกเนี่ยคือไม่ต้องถามหาเลยก็คือหายไปเลยนะฮะซึ่งอันนี้ไม่รวมงานถุงนะก็คือพวกเนี้ยเนี่ยคือราคาแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินคือมันไม่มีคนซื้ออ่ะคือหมดกองเนี่ยผมได้มาในราคาสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นะฮะก็คือไม่รู้จะเอามาทำอะไรอ่ะก็คือคนซื้อก็ไม่รู้จะซื้อเอามาทำไมหรือว่าคนขาย หรือที่เป็นพ่อพ่อค้าที่รับจากพวกงานกระสอบพวกนี้ก็ไม่รู้จะ เอาไปขายใครอะนะเพราะว่ามันมันมาในสภาพเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเดิมๆผมยังไม่ได้รื้อสติ๊กเกอร์นะก็จะติดแบบเละเทะมากเลยนะดูเนี่ย ภาพมันก็จะเละเทะมากอันนี้ผมเพิ่งรื้อสติ๊กเกอร์ออกยังไม่ได้เอามาล้างนะเพราะนี่มันเป็น มันเป็นมีตัวแบตเตอรี่มีไฟด้วยนะมันต้องใช้น้ำมันลอนสันล้างออกยังไม่ผมยังไม่ได้ซื้อน้ำมันลอนสันมาแต่ว่าพวกพวกนี้ใช้เอ่อน้ำยาล้างจานอันนี้ก็ เอ่อกาวไม่ได้ฝังลึกมากนะก็เอาทำความสะอาดจริงๆผมจะเอามา paint นี่แหละ paint เหมือนพวก paint แบบิกพวกเลโก้อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ไหนๆซื้อมาแล้วก็เอามารีวิวกันซะหน่อยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็แม้แต่งานถุงนะถ้าเป็นพวกงานถุงเนี่ยปกตินี่ถ้าซื้อขายกันเนี่ยก็จะอยู่ถ้าเป็นมือใหม่ไม่แกะเนี่ยแล้วแต่ความนิยมของชุดนะอยู่อยู่ที่ราวๆอ่าตัวละเอ่อสามสิบสี่สิบหกสิบนะฮะแล้วแต่ความหายากแต่ตัวนี้นะฮะอยู่ที่ราคาสิบบาทต่อถุงเท่านั้นเองนะครับผมถูกจะจัดไปเลยนะซึ่งตัวนี้ก็มีในไทยเหมือนกันนะแต่ว่า สติกเกอร์ต่างนะครับผมของไทยเนี่ยจะเป็นอ่าปีเตอร์ปาร์เกอร์กับอ่า SpiderMan นัวนะฮะอันนี้จะเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์กับ อ่าไมล์มอราเลสนะครับผมก็เดี๋ยวจะสาธิตติดให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอฉีกอนุญาตฉีกก่อนอันนี้ ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบของอเมริกานะจะเป็นถุงใสนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว figure สีฟ้านะก็ลูกเล่นก็เนี่ย ยิงใยแมงมุมอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยปึ๊บ อะไรเงี้ยนะฮะ ก็สติกเกอร์ก็มาให้สองแผ่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอามาติดเลยแล้วกันนะครับนี่อ่ะ มันก็จะมีคู่มือนะฮะในการติดนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับ เดี๋ยวมีสติกเกอร์อันนี้น่าจะติดด้านหลังแหละนะดูทรงแล้วเออ บีบเป็นเบอร์หกนะฮะเบอร์หกนะ ใกล้กันพอประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ไมล์มอราเลสนะครับผม เบอร์แปด ติดตรงไหนวะ อ๋อขอบเท้านั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรา ลองมาติดกันนะฮะเดี๋ยว ตัว Miles Morales เนี่ยผมจะติด body สีแดงเลือดหมูนี่ก็แล้วกันเนาะ โอเคเอามาลองดู ให้รู้ว่าพอมันออกมาแล้วหน้าตามันจะ ดูดีหรือเละเทะแค่ไหนนะฮะ ก็ประมาณนี้ตัวนี้เออก็มี คันโยกนะฮะแล้วก็มีเออตาปั๊มอะไรสักอย่างอันนี้ผมก็ไม่รู้คืออะไร ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ผลิตในเวียดนามนะครับ Made in เวียดนามนะ เอาละเดี๋ยวเรามา อะไรเริ่มนะครับมาที่ตัวแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมขยายภาพให้ดูนิดนึงก็แล้วกันอ่ะโอเค นะครับผมก็ อันนี้สามสี่ส่วนนี้นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกแบบหน้าแบบตามแบบนะไม่ไม่เอาหน้าทะเลนตึงตังอะไรอย่างนี้นะ จะลองดูก่อนครับ ไม่รู้ว่าสติกเกอร์มันติดดีหรือเปล่านะ โอเค ดูจุดศูนย์ดูจุดศูนย์กลางหน้านะฮะเราค่อยๆลูบอย่างละมุนละม่อมผมพยายามจะติดให้เนียบและปราณีตที่สุดเท่าที่เป็นเป็นไปได้นะ อ่าต่อไปก็ส่วนปากนะครับผมอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะแล้วก็ค่อยๆลูบ โอเค ได้ไหม น่าน่าจะได้อยู่นะ แต่มันมันโค้งอ่ะเดี๋ยวนะ หรือไม่ได้แล้วด้วยปึ๊บปึ๊บ ช่างมันช่างมันตั้งเสริมประสบการณ์ชีวิตแล้วกันนะ ลองดูปึ๊บ อ่ะต่อไป ลูกกระตาปึ๊บ จะติดระหว่างกลางให้มันดูน่าเกลียดน้อยที่สุดนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้ไหม ประมาณนี้นะ ผมรู้สึกว่าติดช่วงปากต่ำไปนะแต่จะลองดูว่ารื้อรื้อได้ไหม ถ้ารื้อนี่การันตีความขาดแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมใจเย็นๆก่อนใจเย็นกับมันก่อน ถ้าแก้ได้ก็คือแก้ได้แหละแต่แก้ไม่ได้ก็คือแก้ไม่ได้ โอเค อ่าสรุปปากต่ำไปนะฮะเดี๋ยวผมขออ่า ค่อยๆแก้ออกนิดหนึ่งนะ โอ้โหแล้วผมก็ถูแบบ อ่าได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ นะ ค่อย คือเป็นไปได้ติดติดตาก่อนนะติดตาก่อนแล้วค่อย ค่อยติดปากนะฮะยังมันก็ยังไม่สายเกินไปนะไม่ต้องใจร้อนนะ ปึ๊บอ่า ปึ๊บ อย่างนี้นะปึ๊บ อ่า ได้อยู่ อ่า มันก็จะประมาณประมาณนี้นะฮะ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ก็พอดูได้นะฮะแล้วก็ส่วนไหนอีกเบอร์สี่นะฮะก็คือลำตัวนี่แหละ ต้องติดขนาดไหนเอาติดกลางตัวเลยนะ ปึ๊บ อ่าฮะทีนี้ก็ น่าจะติดตรงกลางนะฮะติดอ่ะ หาจุดถ่วงให้ละปึ๊บ โอเค ได้ได้ได้รอดรอด โอเค ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะมีปูดบ้างอะไรบ้างนะจริงๆนี่แบบ มัน ปึ๊บอ่ะประมาณนี้ ได้อยู่ โอเค อะไรอีก เบอร์ห้านะ อันนี้คือเบอร์ห้า ผมเดานะ น่าจะติดแบบทื่อๆดื้อๆอะไรขนาดอย่างนั้นไปเลยนะ ใช่ไหมโอ้ โอเค ก็ตรงนี้ก็น่าจะเก็บไว้ข้างหลังนะเพื่อความสวยงามนะ ลองอย่างดูปึ๊บ โอเครอดรอด รอดไหม อ่าฮะ อือ ปรับได้ไหมปรับได้ไหม ปรับได้ใช่ไหมไม่ได้เดี๋ยว ลองใหม่ มันมันไม่รู้มันให้โอกาสเราพลาดกี่ครั้งนะสติ๊กเกอร์ โอเค โอเค โอเคคิดว่า น่าจะใช่แล้วล่ะ ปึ๊บอ่ะโอเค ได้แล้วปึ๊บมันก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะ ทำซ้ำอีกครั้ง ผมจะเริ่ม ติดจากจุดนี้ก็แล้วกัน จับก่อนก็หมุนรอบ อ่าง่ายๆตรงนี้ easy easy นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับสติ๊กเกอร์นะครับผม แล้วก็ อ่า part ที่หกนะฮะ part ที่หก part ที่หกก็จะตรงนี้โอเค นะ เราก็จะ เริ่มจากไอ้ตรงที่เป็นเส้นประกบนะฮะเราก็จะให้มันจบอยู่ที่ด้านหลังเพื่อปิดนะปิดปิดร่องรอยความอุจจาระนะฮะ อ่าฮะ โอเค เราค่อยไล่ไล่รอบปึ๊บปึ๊บ ค่อยไล่ แบบประณีตนิดนึง โอเค รอดรอด อ่าอันนี้ก็ค่อยเบี่ยงให้มันตรงนะ แล้วก็ตรงนี้ก็พยายามเก็บ นะครับ ค่อยเบี่ยงนะ เบี่ยงได้ไหม โอเคได้รอดรอด โอเคได้ละ นะ ตรงนี้ถ้ามันไม่ติดนี่สงสัยต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะใช้ ลาเทคนะช่วยนะแต่นี้ไม่ไม่น่าจะต้องแล้วล่ะ อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็ปึ๊บ โอเคทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ซ้ำปึ๊บ ตรงนี้ ค่อยๆนะค่อยๆใจเย็นกั้นหายใจ เป็นระยะระยะนะ ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เก็บ เก็บให้มันมิดชิดนิดนึง โอเค เรียบร้อย สวยงาม นะฮะ ก็ได้แล้วเออก็มันก็ไม่แย่นะแต่ว่ามันมันก็กากไปหน่อยนะฮะ <laughs> ติดสติ๊กเกอร์นะเออก็สวยสวยสวยนะ เออว่ะเอ้ยมัน มันก็ไม่แย่ซะทีเดียวนะถ้าเราติดสวยๆนะมันก็เออเออเออได้อยู่นะ อวยตัวเองอีกว่าติดสวยนะ เออเออว่ะเดี๋ยวหาไปหาซื้อแบบ แต่มันจะหาซื้อได้หรือเปล่านะผมผมไม่เคยเห็นเลยนะแบบพวกงานถุงที่เป็นของไทยนะฮะ มันว่ามันไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะ เออก็ไม่แย่นี่ เออเดี๋ยว เราติดอ่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินน่าจะอยู่ด้านด้านหลังนะ ไม่รู้อยู่อยู่หรือเปล่านะเพราะมันมีตัวหนังสือปูดๆเต็มไปหมดเลยนะ โอเคติดเลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช้เล็บ แล้วก็ถูว้าวไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่จริง มันไม่เรียบ ก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ได้แค่นี้แหละ เอามือถูอ่ะ ประมาณนี้ นะ อ่าต่อไปเดี๋ยวไปติดอ่า Miles Morales กันเดี๋ยวนะ อันนี้นี่มันเหมือนจะแบบ ไปนะ ก็ไม่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็ ขูดนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออว่ะ ถ้าลอกก็คงจะต้องเอามาทำสีไม่ต่าง ตากรรมจากตนอื่นนะ เออแต่ว่าโดยรวมมันก็จะประมาณนี้อ่ะนะ อ่าต่อไปก็ Miles Morales เลยนะครับผมก็ ผมเลือกแบบอ่าตาโตแล้วกันเนาะ มันดูจะเหมือน ในแอนิเมชันมากกว่านะผมเลือกตาโตแล้วกัน โอเคปึ๊บ นี้พยายามมันอยู่ตรงกลางนะฮะ เล็งดีๆนะเล็งดีๆ ตรงนี้นึง เอ๊ะ นะฮะ คือตรงกลางแล้วนะถูเลยปื๊บปื๊บ ป้ายป้ายป้าย เบี้ยวเล็กน้อยนะ แล้วก็เอาลูกตาติดนะครับผม อันนี้จะไม่พลาดแบบเขาก่อนละ โอเค มันเบี้ยวใช่ไหมใช่มันเบี้ยว แต่ไม่เป็นไร ติดทั้งเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้นี่แหละ ใช่ไหม โอเค เบี้ยวจริงนะเนี่ย ลองลองติดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง นั่นไง ว่ามันเบี้ยวจริงด้วยนะ โอเค อ่าโอเครู้เรื่องน่าจะเบี้ยวแล้วล่ะ เดี๋ยวนะผมลองแก้แก้เกมก่อน โอเคค่อยค่อยเพื่ออ่าได้อยู่ได้อยู่ อ่าได้อยู่ น่าจะสักสักตรงนี้นะ ผมว่านะ เดี๋ยวต่อไปอะไรต่อเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมต้องแก้แก้ลูกตาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
A few moments later.
ก็แก้แล้วนะก็มันก็ยับยับนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็เอามือนะครับผม ไอ้ไม่เอามืออะไรละเอาปากมาติดอ่า นะครับ เดี๋ยวนะขอผมเล็งนิดนึงโอเคได้ละ ปึ๊บ อ่ะมันก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้อยู่ได้อยู่อ่าต่อไปอะไร ลำตัวนะลำตัวเบอร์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 หกนะ ปึ๊บ โอเค นะก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวต่ำไปต่ำไป กลับมา โอเค ใช่ไหม ประมาณนี้เนาะ เออเออ มันก็จะประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ โอเค ต่อไปมันเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ ห้า เบอร์ห้า โอ้ เบอร์ มันติดยังไงอ่ะ โอเค อ่ะ เมื่อกี้ เอ่อเขาเรียกอะไรเราอ่า เมมหมดไอเมมเต็มนะฮะ ก็เลยต้องเออแบบเอา อ่า ข้อมูลไปลงในคอมก่อนนะฮะ ก็เลยอันนี้ต้อง เพิ่มติดไปแล้วนะ ก็เลยต้องติดต่อนะฮะ ก็ ก็ติดอย่างประณีตเหมือนเดิม ค่อยติดนะฮะ โอเค ไม่ชิดเลยครับ ค่อยชิดเข้าไปครับครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีอะไรอ่า เบอร์สี่ อันนี้ อันนี้แน่นอน ใส่ โอเค อันนี้ก็น่าจะติดที่ด้านหลังก่อนเนาะ เดี๋ยวติดด้านหน้าก่อนปึ๊บ น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อ้อม อ้อมติดด้านหลัง นะครับปึ๊บ โอเคแล้วก็ อ้อมปึ๊บ ประมาณนี้ ทำซ้ำทำซ้ำ แล้วก็ต่อไปก็ม้วนกลับปึ๊บ อ่า ก็ได้อยู่นะ อ่าต่อไปเบอร์ไหนปึ๊บปึ๊บ เอ่อเบอร์เจ็ด นะครับผม เจ็ด ยังไงที่ โอเค ไล่ลมออกก่อนปึ๊บเออโอเค ครับ ประมาณนี้ ซ้ำๆซ้ำๆ ติดติดอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ส่วนสุดท้ายนี่ก็จะเป็นขอบเท้านะฮะ ตรงกลางเหมือนที่เคยนะ นะแล้วก็ค่อยไล่ ค่อยๆนิ้วรีดนะฮะไล่แล้วก็รีดไป ตะล่อมตะล่อมไป นะไปให้มันสูงหน่อย ประกบจากฟากไปอีกฟากหนึ่งนะฮะ ถูให้มันเรียบเท่าที่จะเรียบได้นะ ไปไปโอเค ส่วนมันลอยไปนิดนึงแต่ก็ พอได้ทุไถทุไถนะ อ่ะ ท้าย ค่อยๆ โอเค เนี่ย มันก็จะติดเท่าที่จะมันจะติดได้นะอ่าโอเค ก็โอเคนะไม่ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมแต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยมันอาจจะ ไม่ค่อยที่จะแบบติดคือสักพักหนึ่งมันต้องหลุดแน่นอนอ่ะดูกาวมันมีโอกาสเสื่อมได้สูงนะแต่พอแบบว่าพอมันติดแล้วมันก็โอเคนะไม่ได้แย่อะไรนะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ SpiderMan นะครับผม แล้วก็ สไปเดอร์เกวนนะฮะ สไปเดอร์เกวนนี่จะดูแบบ งานแนว street หน่อยนะ แบบเป็นกราฟฟิตี้อะไรนี้หน่อยนะ แล้วก็หุ่นของเพนนีปาร์เกอร์นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับผมก็ มันแต่อันเนี้ยคือสภาพงานสดๆเลยนะ คือแบบเด็กเกรดเด็กเล่นเลยอ่ะนะฮะ ก็คือแบบ ติดแบบ เละเทะเลยนะฮะ ตัวงานก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ ไม่แย่นะ แต่ว่าแต่ว่ามันมันมันความทนทานของตัวงานอ่ะมันมันมันดูแลจะน้อยไปหน่อยนะฮะ ก็ โดยรวมประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะผมจะสามารถตามแบบงานถุงของของไทยได้หรือเปล่า นะครับผมก็ถ้ามีงานถุงไทยผมก็คิดว่าจะแก้ตัวพวกนี้ แล้วลองติดดู ตอนแรกว่าจะเอามามาเพ้นเล่นเลยแต่แบบเออเอาไปมามันก็แบบมันมีก็มีศักยภาพพอในการที่แบบ ติดสติ๊กเกอร์แล้วมันจะพอดูดีได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับ มาดูที่ส่วนสูงของตัวของเล่นกันนะครับ ว่าสูงเท่าไหร่นะ สูงตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามนิ้วนะ สามนิ้ว ถ้าเป็นเซนก็จะอยู่ที่ ประมาณ เอ่อ เมื่อกี้สามนิ้วเนาะ อันนี้จะสูง ถ้าเป็นเซนก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าเซนติเมตรโดยประมาณนะครับผม เอาละครับ ก็เลยกลายเป็นว่านะฮะ ชุดนี้นะ ก็ผมก็เลยแบบว่าติดใจในความแบบว่ากากของมันนะฮะ แต่ว่าถ้ามองในแง่มุมความกากนี่ก็คือมัน มันไม่ได้แบบปั้นหรือว่าทำให้มันดูแบบมันเป็นลายหรือ detail อะไรที่แบบว่า อ่า เป็น character ที่มันดูดูชัดเจนกว่านี้นะฮะ ก็คือมันมันมัน มันเขาเรียกว่าอะไรเป็น figure โล้นๆนะฮะ ต้องมาอาศัย skill ทางทางด้านการแปะสติกเกอร์เอาเองนะฮะ ก็เลยแบบว่ามัน ก็ไม่แปลกว่าทำไมมันถึงไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นักนะฮะ ก็ถือว่าเสียของอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ลูกเล่นของแต่ละตัวเนี่ยก็ถือว่ามันยังคงเสน่ห์ความเป็น Happy Meal อยู่นะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเจอก็คงจะอาจจะตามมาอีกแล้วมาแปะ ตอนแรกผมจะมา paint เล่นนี่แหละ แต่ว่าแบบว่า เออ ดูแล้วมันมีสติกเกอร์มีอะไร เออ มันก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็นะฮะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ เรื่องเซตนี้นะ ก็ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่ากล้าพูดได้เลยว่าเป็นความชอบส่วนตัวจริงๆนะฮะ นะฮะก็ hobby ในคลิปนี้ก็จบลงไปที่นี้ก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับกดกระดิ่งสำหรับติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ hobby ในคลิปนี้ขอจบลงไปเท่านี้นะฮะ แล้วก็ ขอให้ท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้สวัสดีครับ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 